P nine D twenty fourteen ภัยมืด มีอะไรจะเล่าให้เรื่องมีอยู่คือชีวิตในประเทศนี้แม่งปลวกพบตำรวจจนไม่อยู่มือ เพียงมีเงินก็ดูมีอำนาจทุกสิ่งที่ยากก็ลองกลายเป็นอำนาจประพูดวัยวะ ถ้าไม่ใช่กีบินินแล้วใครจะทราบจะรู้ได้ไงว่าใครจะโลภหรือใครจะลาบ บางคนก็เหม็งได้กายภาพบางครับจะเหมือนชีวิตเขาว่ายังไม่เพื่อนถึงพี่ได้มายาลาบ บางคนก็เลวจริงเลวจังได้จันไรเข้ามาเป็นประโยชน์เลี้ยวขยโยไปแต่กำไร คนรวยคดีอย่าถามว่าเพราะอะไรแล้วดังโดนที่ส่วนงานเขาจน ทำได้มีทนกรรมใจ จับคนมึงทำได้แค่ลุกไล่คืบเราจะไม่เคยชำนาญใกล้ซีด บางคดีจะไปจะพลาดได้พืชงานเดียวเกิดจำได้กับเพจตอนใกล้มืด ทุกๆสิ่งเลยเป็นภัยมืด ปากมาใสแต่ว่าใจซีด บางสิ่งก็เป็นเหมือนภัยมืด มีประโยชน์น้อยกว่าใหญ่มืดถึงกูจะฆ่าไม่ได้กูจะหยุดมึงไม่ได้กูจะสาบกูจะส่งมึงไปลงโลกก็ไม่ได้เป็นอมตะมึงเป็นแค่เศษส่วนกูจะสาบกูจะส่งมึงไปลงโลกกันกูจะฆ่าไม่ได้กูจะหยุดมึงไม่ได้กูจะสาบกูจะส่งมึงไปลงโลกกันมึงไม่ได้เป็นอมตะมึงเป็นแค่เศษส่วนกูจะสาบกูจะส่งมึงไปลงโลกกันใช้กรรมในนรก ใช้กรรมในนรก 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 เพราะมนุษย์แม่เลิกเกิดเลือกมวยแล้วมันไม่มีมาชี้ไว้คนเลิกยับเลิกย้วย ความดีเลี้ยงมุมกำลังเชือกกล้วย ถ้ามึงเลือกจะดัดเชือกยังมีคนเลือกจะได้เชือกช่วย เพราะวิสังคมมันคนละฝั่งฟากฝาลืมกระตัญญูใส่จะกลายเป็นฝั่งฟากฝา ป้าบุประกาศระบายเดินลากขาไอ้เสด็จก็ยายบุตรรอดไอ้ชอดหมา จะทำไงดีสหายสยามที่ก็จะเอาพวกมันต้องขู่กันหลายขนาด ถ้าจะกูจะต้องได้ขนาดกระถาง ไม่ควรจะปล่อยว่าจะเป็นเพื่อนมันประสายประสาน อย่าให้กูแต่มึงเฟละแน่มึงเจะได้มึงเดินไปถึงมึงเละแน่มึง ไม่มีโดนแล้วมันนี่เกะแน่มึงถ้าเกิดว่างี้เลยไม่เสร็จก็ไปเย็ดเยอะมึง ทุกๆสิ่งแล้วเป็นภัยมืด ปากว่าใสแต่ว่าใจซีด บางสิ่งก็เป็นเหมือนภัยมืด มีประโยชน์น้อยกว่าใหญ่มืด ถึงกูจะฆ่าไม่ได้ กูจะหยุดมึงไม่ได้ กูจะสาบกูจะส่งมึงไปลงโลกันมึงไม่ได้เป็นอมตะมึงเป็นเศษสวะกูจะสาบกูจะส่งมึงไปลงโลกันกูจะฆ่าไม่ได้ กูจะหยุดมึงไม่ได้ กูจะสาบกูจะส่งมึงไปลงโลกันไม่ได้เป็นอมตะมึงเป็นเศษสวะกูจะสาบกูจะส่งมึงไปลงโลกันเชื่อกันในนรก เชื่อกันในนรก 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 ขอให้มึงไปเตยตายหาตายโหงกูจะสาบกูจะแช่งแม่งไปนอนในโลงขอให้มึงไปเตยตายหาตายโหงกูจะสาบกูจะแช่งแม่งไปนอนในโลงขอให้มึงไปเตยตายหาตายโหงกูจะสาบกูจะแช่งแม่งไปนอนในโลงขอให้มึงไปเตยตายหาตายโหงกูจะสาบกูจะแช่งแม่งไปนอนในโลง Rise ใช้กันในนรก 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 เอื้อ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 